สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้ครูกิฟจะมาทบทวนความรู้เรื่องเศษส่วน ที่จะใช้ในการทดสอบนะคะ เรื่องแรกที่ครูจะทบทวนให้ก็คือ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยสามารถทำได้2วิธีก็คือ ใช้การคูณไขว้กับทำตัวส่วนให้เท่ากันมาดูว่า มีวิธีการอย่างไรมาดูเลยเนาะง่ายๆ ถ้านักเรียน จำได้ดูแล้วก็ จะสามารถทำข้อสอบได้นะคะ มาดู เศษ3ส่วน7กับเศษ5ส่วน9อะไรมากกว่ากันวิธีแรกวิธีการคูณไขว้ก็คือ ขอดูนะ ข้อที่1นะ เศษ3ส่วน7กับเศษ5ส่วน9วิธีการคูณไขว้ก็คือนี่เลย เอา9ไปคูณกับ3ก็คือ3คูณ9เอาท่องแม่สิทธิ์คูณ3คูณ9ได้27ต่อไป7กับ5เอา5เนี่ยคูณ7ได้35และเปรียบเทียบกัน27กับ35อะไรมากกว่ากันลูก35แสดงว่าเป็นไงคะ เศษ3ส่วน7เนี่ย น้อย กว่าเศษ5ส่วน9นี่ใส่เครื่องหมายเลย ปากกว้างไปกินฝั่งนู้นต่อไปข้อที่2ข้อที่2ง่ายๆเห็นไหมคะข้อที่2เศษ2ส่วน5กับเศษ8ส่วน10คูณไขว้เหมือนเดิมเลยอะไรคูณกันคะลองทำเอง แล้วกด stop แล้วมาดูเฉลยจากครูนะลองทำเองก็จะได้เป็นอะไรคะ เอา2ไปคูณกับ10ได้เท่าไหร่ลูก2คูณ10ได้20วงไว้ต่อไป8ไปคูณกับ5 5คูณ8ได้เท่าไหร่ลูก8คูณกับ5นี้คือคูณไขว้ได้40แสดงว่าเศษ2ส่วน5เป็นไงคะ น้อยกว่า20กับ40อะไรมากกว่ากันฝั่งนี้มากกว่าก็จะกลายเป็นเศษ2ส่วน5น้อยกว่าเศษ8ส่วน10ปากกว้างก็มาฝั่งนี้เหมือนเดิม ต่อไปข้อที่3เห็นชัดเนาะ ข้อที่3เศษ7ส่วน12กับ เศษ10ส่วน15คูณไขว้เหมือนเดิมเลยก็จะได้เป็นอะไรคะ นี่เลย 7 คูณกับ 15 เปรียบเทียบกับอะไรคะ 10 คูณกับ 12 7 คูณ 15 7 5 3 5 ใส่ 5 ทด 3 7 1 7 เป็น 105 อันนี้เป็น 120 เอาอีกแล้ว ฝั่งนี้มากกว่าอีกแล้ว ก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน12 น้อย กว่าเศษ10ส่วน15ปากกว้างมาทางนี้อีกแล้ว ต่อไปข้อที่4ข้อที่4โจทย์บอกว่าเศษ5ดูโจทย์นะ เศษ5ส่วน9กับเศษ4ส่วน9โอ้อันนี้ง่ายตัวส่วนเท่ากันถ้าตัวส่วนเท่ากันเนี่ย สามารถเปรียบเทียบได้เลย5กับ4อะไรมากกว่า5มากกว่า แสดงว่าต้องเป็น ฝั่งนี้มากกว่าไหนลองใช้การคูณไขว้ดิ อะไรคะ5คูณ9เทียบกับ4คูณ9 5คูณ9ได้45 4คูณ9ได้36แสดงว่าฝั่งนี้มากกว่าก็เขียนว่า มากกว่า เครื่องหมายมากกว่าปากกว้างก็ไปกินฝั่งนั้นเลยต่อไปข้อที่5 1เศษ3ส่วน8กับ1เศษ6ส่วน10อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจำนวนคละ ถ้าเป็นจำนวนคละแล้วตัวข้างหน้าเนี้ยที่เป็นจำนวนนับเท่ากันก็ต้องเปรียบเทียบเศษส่วนก็ทำเหมือนเดิมเลย1มันเท่ากันอยู่แล้วเนาะก็เราดูก็รู้เปรียบเทียบเศษส่วนเอาอะไรคะ3คูณ10ได้30เทียบกับ8คูณ6ได้48ฝั่งไหนมากกว่าปากกว้างมาทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้น้อยกว่าเนาะก็จะเป็น1เศษ3ส่วน8น้อย กว่า1เศษ6ส่วน10มาป่ะ นี่ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่6 42ส่วน10กับ4เศษ5ส่วน8ข้อนี้วิธีการสังเกตก็คือ เป็นไงคะ มันไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเศษส่วนอันนี้เป็นจำนวนคละ นักเรียนจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนก็ได้หรือ จะแปลง เศษเกินตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละเอาแปลงอะไรดีแปลงจำนวนคละตัวนี้ ให้เป็น เศษเกินอันนี้ก็เหมือนเดิมเลย42ส่วน10การแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินอะไรคะตัวเศษเหมือนเดิมคือตัวส่วนเหมือนเดิมคือส่วน8 เอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ ได้32 8 4 3 2เอาจำนวนนับที่คูณกันได้แล้วปุ๊บไปบวกกับตัวเศษเป็นเท่าไหร่ลูก37จากนั้นคูณไขว้42คูณ8กับ37คูณ10 37คูณ10ได้เท่าไหร่คะได้370อ่ะ42คูณ8ตั้งคูณ42คูณ8 8 2 16เศษทด1 8 4 3 2 33แสดงว่า อันไหนมากกว่า336กับ370ฝั่งนี้เป็นไง336น้อยกว่า370ก็ตอบน้อย กว่าใส่เครื่องหมายปึ๊บ แค่นี้เนาะอันนี้คือ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ อ่ะเรื่องต่อไปก็คือ การบวกการลบ การบวกการลบเศษส่วน การบวกลบเศษส่วนก็มี2วิธีเหมือนกันก็คือ จะใช้การคูณไขว้หรือทำตัวส่วนให้เท่ากัน จะมี2วิธีก็คือคูณไขว้กับทำเศษส่วนให้เท่ากันเหมือนกันเลย จะเป็น ใช้ การคูณ ไขว้หรือ ทำตัว ส่วน ให้ เท่ากันอันนี้เรื่องที่2นะ มาดู เศษ7ส่วน10บวกกับเศษ6ส่วน5จะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนก็ได้ หรือ จะ คูณไขว้ครูจะสอนวิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนก็เลยการที่10กับ15เนี่ยหามา ไล่สุดคูณไปอันนี้แม่1แม่2แม่3เอาสัก3แม่ก่อน10คูณ1เป็น10 10คูณ2เป็น20 10คูณ3เป็น30 15 1 15 15 2 30แล้วดูว่ามีตัวที่เหมือนกันก็คืออะไรคะ30แสดงว่าจะต้องทำตัวส่วนให้เป็นอะไรลูก แสดงว่าตัวส่วนก็คือ30แล้วมาดูว่า10คูณอะไรได้30ก็คือ10คูณ3 15คูณ2ก็จะได้เป็น เศษ7ส่วน10บวกกับเศษ6ส่วน15เท่ากับ เศษ7ส่วน10 10คูณอะไรคะ10คูณกับ3 บวกกับ เศษ6ส่วน15คูณกับ2นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่า3เนี่ยคูณ10ได้30 2คูณ15ได้30มันทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือ30เราก็ต้องคูณการคูณก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน7 3 21ส่วน30บวกกับ6คูณ2เป็น12ส่วน30ได้เท่ากับ33ส่วน30แต่33ส่วน30มันยังไม่เป็น เศษส่วนอย่างต่ำ3กับ30ใช้แม่3ตัดได้อีกก็จะได้เป็น31 30ได้เป็น11ส่วน10หรืออันนี้เป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวน คละก็จะเท่ากับ10 1 10เหลือเศษ1นี่ตอบได้ ดังนี้นะคะ ลองมาดูการลบซิก็เป็นเหมือนกันเลย เศษ5ส่วน6ลบเศษ4แต่ถ้าจะใช้การคูณไขว้ ถ้านักเรียนจะใช้การคูณไขว้ มันเลขมันก็จะเยอะหน่อย เนาะ ถ้าเป็นการคูณไขว้นะ อันนี้วิธีการคูณไขว้เศษ7ส่วน10บวกกับเศษ6ส่วน15คูณไขว้ก็นี่เลย ก็จะได้เป็น7คูณกับ15บวกกับคูณไขว้ไปเลยเหมือนกันเลย ก็คืออะไรคะ6คูณกับ10ส่วนด้วย2ตัวนี้มาคูณเอาตัวส่วนคูณกันก็คือ10คูณกับ15อันนี้วิธีการคูณไขว้นะ7 5 3 5ใส่5ทด3 7 1 7เป็น105บวกกับ60ส่วนด้วย6คูณ10เป็น60 10คูณ15เป็น150เท่ากับ165ส่วน150เลขมันจะเยอะเนาะ เราก็ต้องตัดทอนอีกอันนี้ยังไม่ใช่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ใช้แม่อะไรตัดดี ใช้แม่15ไหม15 1 15อันนี้ได้เป็น11 15 10ก็จะได้เป็นเศษ11ส่วน10เป็นเศษเกินก็ทำเป็นจำนวนคะก็จะได้เป็น10 1 10เหลือเศษ1สุดท้ายคำตอบเป็นไงกันคะ เท่ากันเลือกได้เลยเนาะนี่1เศษ1ส่วน10อันนี้ก็1เศษ1ส่วน10เลือกเอาว่าจะทำตัวส่วนให้เท่ากันหรือจะใช้การคูณไขว้คูณไขว้เลขก็จะเยอะหน่อยต่อไปมาดูตัวอย่างที่2 ข้อที่2การลบ ทำเหมือนกันเลย ถ้าเป็นการลบ ถ้าทำตัวส่วนให้เท่ากันก็ทำตาราง ใช้แม่สุดคูณดูว่าอะไรมันเท่ากัน อันนี้แม่6แม่9 1 2 3ไล่สุดคูณไป6 1 6 6 2 12 6 3 18 9 1 9 9 2 18 9 3 27มีเลขอะไรเหมือนกันลูก18เห็นไหมก็แสดงว่าต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ18แล้ว6ทำไงเท่ากับ18 6ก็คูณด้วย6คูณด้วย3 9ทำไงเท่า18 9คูณด้วย2ก็จะได้เป็น เศษ5ส่วน6ลบเศษ4ส่วน9ถ้าคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะก็จะได้เป็น เศษ5ส่วน6 6คูณอะไรนะได้18 6คูณ3ลบกับ เศษ4ส่วน9คูณ2ก็จะได้5 3 15ส่วน18ลบกับ4คูณ2เป็น8ส่วน18ลบกันเหลือเป็น15ลบ8เหลือ7เศษ7ส่วน18เศษตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าจะใช้วิธีการคูณไขว้ครูจะทำให้ดูนะ
ตั้งแต่มีข่าวก่อการร้าย
วิธีการคูณไขว้
หน่วยข่าวกรองจากทุกประเทศ ก็ส่งตัวมาที่เมืองไทย เพื่อที่จะมาหาข่าวการก่อการร้าย
วิธีการคูณไขว้ เศษ5ส่วน6ลบ เศษ4ส่วน9ถ้าคูณไขว้ก็จะได้เป็นอะไรคะอย่างที่ครูบอก เอา5คูณกับ9เครื่องหมายลบ ลบกับเศษ4คูณกับ6ส่วนด้วยตัวล่างคูณกันก็คือ6คูณ9 9 5 45ลบกับ24ส่วนด้วย54ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก21ส่วน54ใช้แม่อะไรตัดแม่ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช้แม่3 3 7 21 3 1 3ลบกันเหลือ2ได้18ก็จะได้เป็น เศษ7ส่วน18คำตอบเป็นไงกันคะ เท่ากันเลยเนาะเลือกเอาว่าจะใช้วิธีไหน อีกหนึ่งตัวอย่าง ข้อที่4 ดูข้อที่4ดูนะข้อที่4การบวกอีกหนึ่งข้อ มาเริ่มเลย การจะทำตัวส่วนให้เท่ากับอะไรอันนี้แม่9อันนี้แม่12ไล่ไป1 2 3 4 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48เจอเลขอะไรซ้ำกันเหมือนกันลูก ก็คือ36แสดงว่าต้องทำส่วนให้เท่ากับ36 9ทำไงเท่ากับ36 9คูณ4 12คูณ3เห็นไหมคะก็จะได้เป็น เศษ4ส่วน9บวกกับเศษ7ส่วน12เท่ากับ9ทำไงเท่ากับ36ลูกคูณ4ก็ต้องคูณทั้งเศษและ ส่วน บวกกับเศษ7ส่วน12 12ทำไงเท่ากับ36 12คูณ3ก็จะได้เป็น4 4 16ส่วน36บวกกับ7คูณ3 21 12 3 36เท่ากับ37ส่วน36เป็นเศษ เกินต้องทำเป็นจำนวนคะ3 6 1 3 6เหลือเศษ1 7ตอบ อันนี้ก็คือการ บวกนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ครูออกข้อสอบก็คือการ คูณ เรื่องที่3ที่ครูออกข้อสอบก็คือ การคูณเศษส่วน
คุณพอจะหาคอมพิวเตอร์ในร้านผมได้ไหมคือว่างานผมยังไม่เสร็จเลย
การคูณเศษส่วนคืออะไร
อย่างเดียวนะ
จำไว้เลยก็คือ
ทำงานแล้วก็
เศษ
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
คูณเศษ
ผมเอา ไวรัส
ส่วนด้วย ส่วน คูณ ส่วนหรือบนคูณบนล่างคูณล่างถ้ามีอะไรตัดทอนได้ก็ตัดทอน
การหารหัสแอดมิน
ใช่ค่ะ รหัสแอดมิน คือหัวใจของระบบทั้งหมด
ถ้ามีอะไรตัดทอนได้
เราต้องหาวิธี ของนายตลาดให้ได้
ใช้
เพื่อที่จะกำจัดมันสิ้นซาก
การ ตัดทอนอย่างเช่น
ขอโทษนะครับ ผมขอถามหน่อยเถอะ
ครูยกตัวอย่างนะอย่างเช่น
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำ
เศษ A
แล้วทำไมคุณถึงไปซ่อน
ส่วน B คูณกับเศษ C ส่วน D ก็จะได้เป็นเศษคูณเศษก็คือ A คูณ C ส่วนด้วย B คูณ D ก็เท่ากับ A คูณ C ก็เป็น AC ส่วนด้วย BD ประมาณนี้ ถ้ายกเป็นตัวอย่างเป็นตัวเลขก็จะเป็น เศษ1ส่วน2คูณเศษ3ส่วน4บนคูณบนเศษคูณเศษก็คือตัวเศษก็คือ1คูณ3ส่วนด้วย
ยุวดีกับ
ส่วนคูณส่วนก็คือส่วนก็คือ2กับ4ก็คือ2คูณ4ก็จะได้เป็น1คูณ3เป็น3 2คูณ4เป็น8 1เศษ3ส่วน8นะคะ ประมาณนี้มาดู แต่ถ้ามีอะไรตัดทอนได้ก็ต้องตัดทอนก่อนเนาะ ข้อที่1 10เศษ10ส่วน13คูณ39ส่วน8ถ้าใช้ปากกาน้ำเงินครูจะใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยเนาะ ก็จะได้เป็น เศษ10ส่วน13คูณ39ส่วน8เศษคูณเศษก็คือ10คูณ39ส่วนด้วย13คูณ8ก็จะได้390ส่วนด้วยอะไรลูก8 3 24ใส่4ทด2 8 1 8 90แต่เลขมันเยอะแล้วมันก็ยังไม่ใช่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็เลยต้องหามาตัดทอน ใช้แม่ แม่3อันนี้ก็ตัดเป็น130 3 3ใช้แม่2 2 1 2ลบกันเหลือ1ลบกันเหลือ1ใช้แม่2เนาะ2 1 2ลบกันเหลือ1 2 9 18ได้195
คุณยุวดีครับ เมื่อคืน
อันนี้ได้ 52ก็จะได้เป็น
แต่เอาออกให้หมด เขาเลยทำความสะอาด แล้ว
195 ส่วน 52
ออก เรากลัวคุณยุวดีจะเสียเลือดมากเกินไป
ฉันไม่เป็นไร พวกคุณจะทำอะไร
อ่ะ ยังอีก ทำเป็นจำนวน คละ เพราะว่ามันเป็นเศษเกินตัวเศษมากกว่าตัวส่วนตั้งหาร 5 10 1 9 5ใช้แม่ 3 3 2 6 3 5 15เหลือเศษเท่าไหร่ลูก 9 8 ลบ 5เหลือ 3เหลือเศษ 39
ฉันยังไม่อยากตาย
เศษ 3
นี่ ยูเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่งไง ยูจะตายอีกได้ยังไงฮะ
ส่วนด้วย52อ่ะ ลองดูถ้าเป็นวิธีการตัดทอนนะ ถ้าเป็นวิธีการตัดทอนเหมือนกันเลย มันจะตัวเลขมันจะน้อยกว่า เศษ10ส่วน13คูณ39ส่วน8ตัดทอน8กับ10เป็นจำนวนคู่ใช้แม่2 2 4 8 2 5 10 13 1 13 13
ที่เราต้องพาคุณมาที่นี่
3ได้39ก็จะได้เป็น
พวกเราไม่ได้ทำร้ายนะคะ
5 3 15ส่วน 4
ไม่ต้องกลัว
4 1 4 4 2 8 4 3 12 13 14 15 อ่ะ
สถานการณ์ตอนนี้
ได้คำตอบเท่ากัน อันนี้ก็ใช้แม่13ตัดได้ต่อ 13 3 3 9 13 4เห็นไหม ได้คำตอบเท่ากันเลยก็คือ3เศษ3ส่วน4แต่ถ้าวิธีการตัดทอนเนี้ยเลขมันจะเป็นไงลูก น้อยกว่า แต่ถ้าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลขจะเยอะแล้วหนูก็ต้องมาตัดทอนทีหลัง อ่ะ มาดูข้อที่2ต่อ ข้อ2ถ้าเป็นวิธีการตัดทอนเลยนะ มันก็จะง่าย เศษ4ส่วน9คูณกับ33ส่วนเศษ14โอ้ อันนี้3 4กับ14 4 4กับ44ก็ใช้แม่4ตัดเลย4 1 4 4คูณ11 11 1 11 11 3 3 3ก็จะได้เป็น1คูณ3ส่วนด้วย9คูณ1 3กับ9ตัดทอนได้อีก3 1 3 3 3 9ก็จะได้เป็น1คูณ1ส่วนด้วย3คูณ1ตอบเศษ1คูณ1เป็น1 1 3คูณ1เป็น3ตอบเศษ1ส่วน3เสร็จ อ่ะ ต่อไปข้อที่3ถ้าใช้วิธีการตัดทอนนะคะ ตัวเลขจะน้อย ขั้นตอนก็จะน้อย ต่อไปเศษ4ส่วน21คูณกับ28ส่วน12 4กับ12สามารถตัดทอนได้ 4 1 4 4คูณ3ได้12 21กับ28ใช้แม่7 7 3 21 7 4 28 3กับ1ตัดทอนไม่ได้3กับ4ไม่ได้อะแสดงว่าหมดแล้วก็จะเป็นเศษคูณเศษก็คือ1คูณ4ส่วนด้วยส่วนคูณส่วนก็คือ3คูณ3ก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน9ตอบเศษ4ส่วน9ประมาณนี้นะคะการคูณอะถ้าเป็นโจทย์ปัญหา นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ ก่อนเนาะ อ่ะ ครูขอให้นักเรียน โชคดีในการทำแบบทดสอบ อ่ะครูเสริมให้นิดนึงถ้าเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเนี่ยถ้าเป็นการคูณเนี่ยจะเจอคำว่า ของเนาะของอันนี้ครูเสริมไว้ให้นิดนึง อ่ะครูขอให้นักเรียนโชคดีในการทำแบบทดสอบถ้าสงสัยอะไรสามารถทักข้อความมาถามครูได้ส่วนตัวเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ